ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การอวดอ้าง และการเปรียบเทียบ เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า ความสำเร็จที่แท้จริง คือการให้คนอื่นเห็น การได้เสียงชื่นชม การได้ยอดไลค์ ยอดแชร์ หรือคำพูดยกย่องจากสังคม แต่ความจริงแล้ว แก่นแท้ของการเติบโตและพัฒนาตัวเองนั้น ไม่จำเป็นต้องให้ใครรับรู้เลยด้วยซ้ำ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าคนอื่นมองคุณอย่างไร แต่คือคุณกลายเป็นใครเมื่อเวลาผ่านไป พลังของการพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงภายในตัวเอง เป็นการลงทุนที่ไม่ต้องการการยืนยันจากโลกภายนอก แต่จะกลายเป็นพลังลึกซึ้งที่ผลักดันให้คุณก้าวไปไกลยิ่งกว่าที่เคยคิด 1. ทำไมความเงียบถึงทรงพลัง หลายคนกลัวความเงียบ เพราะเชื่อว่ามันคือการไม่มีตัวตน แต่แท้จริงแล้ว ความเงียบคือพื้นที่ที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณหยุดพูด หยุดอวด หยุดเปรียบเทียบ คุณจะได้ยินเสียงของหัวใจตนเองชัดเจนขึ้น คุณจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และควรเดินไปทางไหน ความเงียบยังเป็นเกราะป้องกันชั้นดีจากแรงกดดันทางสังคม หากคุณประกาศเป้าหมายออกไป คุณจะถูกจับตามอง และเมื่อทำไม่ได้ คุณจะเจ็บปวดและกดดัน แต่ถ้าคุณเลือกเงียบและลงมือทำ ผลลัพธ์จะเป็นสิ่งที่พูดแทนคุณได้ดังกว่าคำพูดใดๆ 2. สิ่งที่ควรทำเงียบๆ เพื่อพัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองมีหลายมิติ แต่ละมิติสำคัญไม่แพ้กัน และสิ่งเหล่านี้เมื่อคุณทำแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องประกาศหรือโอ้อวด ผลลัพธ์จะยิ่งยั่งยืนและทรงพลังมากขึ้น 2.1 การเรียนรู้ การเรียนรู้คือรากฐานของทุกความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องโชว์ให้ใครเห็น เพราะการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ หรือการเรียนคอร์สใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องประกาศลงโซเชียลเพื่อให้ใครรู้ แต่ความรู้ที่คุณสะสมอย่างต่อเนื่อง จะค่อยๆ ซึมซับเข้าไปในวิธีคิด ทัศนคติ และการตัดสินใจของคุณ คนที่เรียนรู้เงียบๆ จะไม่เร่งรีบ ไม่แข่งขันกับใคร แต่พวกเขาจะสะสมความรู้ทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นภูมิปัญญาที่ไม่มีใครพรากไปได้เลย เมื่อถึงวันที่ต้องใช้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีคำตอบ มีแนวคิด และมีมุมมองลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป 2.2 การเก็บเงินและการลงทุน หนึ่งในพลังเงียบที่ทรงพลังที่สุด คือการจัดการเงิน หลายคนเลือกใช้เงินเพื่อสร้างภาพลักษณ์ เช่น รถหรู เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือการท่องเที่ยวสุดหรูเพื่อโชว์ในโซเชียล แต่คนที่เข้าใจการพัฒนาตัวเองอย่างแท้จริง รู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริง มาจากการเก็บเงินและลงทุนอย่างมีวินัย การเก็บเงินเงียบๆ คือการสร้างเกราะป้องกันให้กับชีวิต ไม่ว่าจะเกิดวิกฤต เศรษฐกิจตกต่ำ หรือเจอสถานการณ์ไม่คาดคิด คุณจะยังคงยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง เพราะคุณเตรียมตัวไว้แล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ต้องโชว์ มันจะปรากฏออกมาเองเมื่อเวลาผ่านไป การลงทุนแบบเงียบๆ ไม่จำเป็นต้องประกาศว่าเล่นหุ้นตัวไหน หรือซื้อกองทุนอะไร แต่คือการศึกษาสะสมความรู้ทางการเงิน และลงมืออย่างมีสติ การลงทุนอย่างต่อเนื่อง แม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ในระยะยาว ความเงียบในการจัดการการเงิน ยังช่วยให้คุณลดแรงกดดันจากสังคม ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครว่ามีอะไรบ้าง แต่คุณจะภูมิใจที่รู้ว่าตัวเองมีความมั่นคง และกำลังสร้างอิสรภาพให้กับอนาคตอย่างแท้จริง 2.3 การดูแลสุขภาพ การดูแลสุขภาพเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องโชว์ออกมา แต่จะสะท้อนผลลัพธ์อย่างชัดเจนในทุกด้านของชีวิต การออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี พักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลจิตใจ ล้วนเป็นการพัฒนาที่ไม่มีใครเห็นทันที แต่จะเปลี่ยนคุณไปในระยะยาว คุณไม่จำเป็นต้องโพสต์ทุกครั้งที่เข้าจิม หรือแชร์ว่าคุณทานอาหารเพื่อสุขภาพอะไร แต่การดูแลสุขภาพเงียบๆ จะทำให้คุณมีพลังงานที่มากขึ้น มีสมาธิ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าคนทั่วไป โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย 2.4 การจัดการอารมณ์ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งมีคุณค่ามากขึ้น ไม่จำเป็นต้องแสดงออกว่า โกรธ เสียใจ หรือดีใจมากแค่ไหน เพราะอารมณ์ที่สมดุลคือสิ่งที่สร้างพลังใจให้แข็งแกร่ง เมื่อคุณเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ ไม่โวยวาย ไม่แสดงความหงุดหงิดออกมา คุณกำลังแสดงพลังเงียบที่น่าเกรงขาม คนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง มักเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ และให้ความเคารพ 2.5 การสร้างวินัย วินัยไม่ใช่สิ่งที่ต้องพูดว่าคุณมี แต่คือการที่คุณทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวันจนสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องบอกใครว่า ตื่นเช้ากี่โมง หรือทำงานหนักแค่ไหน แต่การทำอย่างต่อเนื่องจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว วินัยคือพลังเงียบที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนพิเศษ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการมีวินัยในการลงมือทำทุกวันโดยไม่หยุดทำ 2.6 การปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น บางครั้งการพัฒนาไม่ใช่การสะสม แต่คือการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เช่น ของที่รก ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือกิจกรรมที่ทำให้เสียเวลา การปล่อยวางเงียบๆ คือการคืนพื้นที่ในชีวิตให้กับสิ่งที่มีคุณค่าจริง ๆ เมื่อคุณเลือกตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออก คุณจะมีพลังใจและเวลาไปโฟกัส กับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเติบโตอย่างแท้จริง 2.7 การให้และการช่วยเหลือ ความดีที่แท้จริงไม่ต้องการการประกาศ การช่วยเหลือใครบางคน โดยไม่ต้องบอกใคร คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า และแข็งแรงจากข้างใน การให้แบบเงียบๆ จะกลับมาเป็นพลังใจที่ทำให้คุณเติบโต โดยไม่ต้องการเสียงชื่นชม 3. ทำไมไม่ควรอวด การอวดทำให้เสียพลังงาน คุณจะมัวแต่ห่วงภาพลักษณ์มากกว่าพัฒนาตัวเองจริง ๆ การอวดสร้างแรงกดดัน เมื่อพูดมากเกินไป คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองต่อสายตาคนอื่น จนกลายเป็นภาระ ผลลัพธ์สำคัญกว่าคำพูด สุดท้ายแล้ว โลกเชื่อในสิ่งที่เห็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด 4. วิธีเริ่มต้นทำสิ่งนี้แบบเงียบๆ เขียนเป้าหมายไว้กับตัวเอง ไม่ต้องประกาศ แค่ให้คุณรู้ก็พอ ลงมือทำเล็กๆ ทุกวัน ความต่อเนื่องคือพลังที่แท้จริง ไม่เปรียบเทียบกับใคร เส้นทางของคุณไม่เหมือนใคร เก็บพลังงานไว้พัฒนาตัวเองมากกว่าการอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ ให้ผลลัพธ์พูดแทนคุณวันหนึ่ง โลกจะเห็นเองโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย 5. บทสรุป การพัฒนาตัวเองเงียบๆ คือการลงทุนระยะยาวที่มั่นคงที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องอวด ไม่จำเป็นต้องบอกใคร ไม่จำเป็นต้องขอการยอมรับจากภายนอก เพราะสิ่งที่คุณสร้างขึ้นภายในจะเปล่งประกายออกมาเองเมื่อถึงเวลา จงเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆ วันนี้อย่างเงียบๆ อย่างสม่ำเสมอ และมั่นใจว่าความเงียบที่คุณสร้างจะกลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดในชีวิตของคุณ